สวัสดีครับ มาวันนี้ผมจะมาบอกวิธีเปลี่ยนหลอดไฟหน้าปัดเดิมของรถรุ่นเก่า หลอดไฟจะเป็นอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาให้ดู แต่อยู่ประมาณนี้ แล้วมันไม่สว่าง มันจะมียาง หุ้มอยู่ หุ้มหลอดไฟอยู่แบบเนี้ย มันไม่สว่าง ตอนกลางคืนก็ไม่สว่าง เราจะเปลี่ยนเป็นหลอดแบบเนี้ย เขาเรียกว่าหลอด T4 เป็น LED เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดหน้ากากแอร์เนี่ยหน้ากากครอบเรือนไมล์ออกก่อน จะมีน็อตอยู่2ตัว 1 2 อ๋อ 3ตัว แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง เราถอดนี้ออกมา เราก็มาถอดหน้าปัด หน้าปัดก็จะมีน็อตอยู่นี้ 1 2 แล้วฝั่งนี้ก็ 1 2 แล้วก็จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้1ปลั๊ก แล้วก็จะมีปลั๊กอยู่ข้างหลังนี้1ปลั๊ก เดี๋ยวผมขอตัว ถอดปลั๊กถอดหน้าปัดมันออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนว่าเปลี่ยนยังไง หลังจากที่เราถอดหน้าปัดเรือนไมล์ออกมาแล้วเราก็มาเปลี่ยนหลอดไฟกัน เราก็ถอดมันจะมีกิ๊บแบบนี้ถอดออกปุ๊บ แล้วก็ดึงหลอดเก่าออก มันจะดึงยากหน่อยมันจะลื่นแล้วก็เสียบ LED เข้าไป แล้วก็ใส่กลับไปที่เดิม แล้วก็หลอดต่อไปได้เลยแล้วก็ ผมจะเปลี่ยนเฉพาะหลอดไฟที่ มันส่องไปหาเรือนไมล์ไอ้พวกหลอดไฟเลี้ยวอะไรแบบนี้ผมจะไม่เปลี่ยนเพราะมันจะเป็นสีอยู่แล้ว มันจะเป็นสีเขียวสีแดงสีส้มอยู่แล้วผมจะไม่เปลี่ยนผมจะเปลี่ยนเฉพาะหลอดไฟที่มันสว่างวัดรอบกับเรือนไมล์เข็มน้ำมัน ผมจะเปลี่ยนเฉพาะเท่านั้นอย่างเดียว แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็มันจะมีอยู่ 4-5 หลอดที่จะเปลี่ยน แล้วก็เสียบเข้าไป ถ้าเพื่อนๆใส่เข้าเสียบหลอดเข้าไปแล้ว แล้วก็เพื่อนๆไปใส่ที่หน้าปัดแล้วก็ลองเปิดดูถ้าไม่ติดเพื่อนมันจะสลับกัน ขั้วมันจะสลับกันแล้วเพื่อนๆก็จะสลับกลับมาแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไป ถ้าเราใส่เข้าไปหน้าปัดแล้วหลอดไหนไม่ติดไม่ใช่ขาดนะครับ คือเราสลับขาผิด หลอดมันไม่ได้ขาดเราแค่สลับขามันผิด บางคนซื้อมาใส่เข้าไปเฮ้ยทำไมหลอดไฟไม่ติดหลอดไฟเสียหรือเปล่าไม่ใช่ครับเพื่อนๆลองสลับขาดู หลอดมันไม่ได้เสีย หลอดก็ประมาณ ผมสั่งใน Lazada ก็ประมาณอยู่ 5-6 บาทหลอดต่อหนึ่งหลอด 5-6 บาทผมก็สั่งมา ประมาณ 20-30 บาทเนี่ยครับ ถ้าไปซื้อตามร้านไดนาโมก็ตกอยู่ประมาณหลอดหนึ่งเกือบ20 บาท หลังจากที่ผมเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราลองไปดู ว่ามันจะสว่างขนาดไหน มาครับ หลังจากผมได้เปลี่ยนหลอดเสร็จแล้วมาดูกันครับว่าความแตกต่างมัน เป็นยังไง ว่ามันสว่างจริงไหม ดู นี่ขนาดกลางวันนะ เห็นไหม สว่างกว่าของเดิมอีกดูปุ๊บ นี่คือไม่ได้เปิดนี่คือเปิด ถ้ากลางคืนจะสว่างเหมือนรถรุ่นใหม่เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เพื่อนๆลองเอาไปเปลี่ยนกันดูครับ ราคาก็ไม่กี่บาท 20-30 บาท DIY ได้ง่ายๆไม่ยากขอบคุณครับ